กันซาก เอาเอาไทยเนาะ
เอาไหมสามสองไป
กัญชาพี่ก็ดูดยังจะให้พี่ลีตูดทุย
พี่จะรีตูด
มันไม่ วอโยยเลย
ใช่
วอโยยเลย
บอกธรรมชาติสิ
วอวอโยยเลยสามสองหนึ่ง
อ่า
action
กันซ่าน่ะเต็งกระดูด คันสิให้เต็งเลียตูดสิมันก็บ่ไหวแล้วแบบนี้ พอแล้วพอแล้วพอแล้วบอกหัวใจกูกับไว้ป่ะ
ไปต่อไปต่อไป
บอกบอกหัวใจกับไว้
เดี๋ยวเด้อเบิ่งก่อนเด้อ
ยังดีเลยเมื่อกี้นี่
เบิ่งก่อน เบิ่งก่อนเอาพวกกูยังก่อน แล้วไปเขาก็ขอบเขานา เอานะ
เอาคือเก่าน่ะเหรอที่เขาเคยถ่ายเหรอ
อ่ะเอาคือเก่า ด็อกเตอร์ด็อกเตอร์เอาอีกเคสบ่ บอกถือเมื่อกี้
เอา
โอเค
ผ่านผ่าน
อ่ะอ่ะคนต่อไป
มือมีคน
เอาไปต้องต้อง
มาต้อง
ไปที่ต้องช่วยกันอยู่
อ้ายกันอยู่พี่เออ
ข้างหลังหา support เลย
เออโอเค
ยังยังไม่ยินข้างหลัง
ล้มนอนก็ได้
แต่ว่าตอนแรกอะตอนแรกเขาเห็นหน้านิ่งๆเด้อจ้องมันจ้องโทรศัพท์ไป เราเอาแล้วอย่างนี้เดียว
มาไหนมาไหน
เห็นหน้านิ่งๆกันเด้อเดี๋ยวก่อนอ่ะ
ได้เก้าอย่าเขาอีก
คนข้างหลัง save หลัง
ไปครับ
อ่ะสามสองหนึ่งไปค่ะ
กูจะเกิดเป็นรถยนต์เด้ ยังขี่ไล่มันก็มีแนวปั่นน้ำฝนแต่กูโคตรแมงเอ้ยเสียเกิดมาเป็นคน มันบ่มีแนวปั่นน้ำตา
มันมีคนรุดได้ใครดิ รุดยัง
มาคนที่สาม
เอาตอนนี้เอาทุกคนดิ คุณลืมไปได้แหกว่าแล้วเอา
ตอนแรกก็งงแล้วอย่างว่า เมื่อถือคม
เฮ้ยนะ
แต่กูได้แล้ว
ให้นี่ save หลังเลยให้นี่ดันหลังไว้
มาต่อ
ไปไปครับ สามมา ผมได้แล้ว
สามไม่ได้
ตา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 
ไม่ใส่แว่นเหรอ
เฮ้ยสตูนเขาไปหนาด้วยมันเปลี่ยนตำแหน่งกันนี้
เข้าไปหนาด้วย
เปลี่ยน
เอาเอาลุดเลยนะจะว่าเฮียนะแบบว่าโอเค
ยกเด้อยกเด้อ ยกละแอ๊ก
โอเคโอเค
ยกมันลอยเลยนะคนนี้ เอาอุ้มขามันขึ้นนะ
ไอ้ อุ้มนอนหินหย่อนหน่อย
save หลังเลยใครหลัง save หลังเลยเออเดี๋ยวกู save เอง
สามสองหนึ่งไปค่ะ
ไอ้มักเจ้าสักเบ้าจนจ้อยเหลียง ว้าว
โจโจพี่
เอาไว้เอาไว้เอาไว้เอา
เอามาได้แล้ว
ไป
เอาคนคนบ้านนั่นบริเวณ เช็คก่อนเช็คก่อนเช็คก่อนฮะ คือฮอดกูก็ตายพอดีเลยเขากูได้แต่ไหน บ่บอก หัวอย่างก็ดีจบแล้วหัวแล้วก็ดี
ซักว่าวซื้อ ไง จับผำ
โอเคเอา
เอาเอาถอย
จบเลยมาที่จุย
ทวีทวี
ไอ้อีก่อนมา
เอาอีก่อนอีก่อนแม่นอีก่อน
บ๊อบ เป็นเป็นคางเลยเป็นคางนี่มันจะในตัวอีมันเนี่ยเป็นมันจะมือ
มามา
เอาไปก่อน
โอ้อะไร
มีโต๊ะไปไหมเนี่ย
เดี๋ยวมันถ่ายตัวอีก่อนเอาอีก่อน
ตัวอีก่อน
เราอย่างโต ไปให้ยกดิ
เออมาเลยจะบล็อกให้จะบล็อกให้ กุ้มขาขึ้นเลย
เด้อ
พูด
สามสองหนึ่งไปค่ะ
กินเหล้าให้เมาจนหากแตก ก็ยังดีกว่าไปหักคนที่มันบอกเป็นตาสแตกที่มันทำลายเฮา
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่างซี
น้ำไปครับเดี๋ยวเมื่อไหร่เสียฮอตคิวกูกูจะลืมก่อนเดี๋ยวไอ้ลืมก่อนเดี๋ยวไอ้ลืมก่อนนะ
มามาคนต่อไปเอาหวายระวัง ต้องก้าวไปก้าวหนึ่งด้วยต้องนะว่าวนะก็เราไปแอคอยู่
แต่ผมไม่ได้ยกนี่ตัวนี้ไม่ได้ยก
เดี๋ยวเขาก่อน
เดี๋ยวดึงคอเข้ามาเลย
สามสองหนึ่งไปค่ะ
มา ยังไม่ได้ไปยืนมากสั่งก็เดี๋ยวนี้บอก
ซ่าซ่าซ่า ตั้งเอาไปเลยเอาไปแดงไปเลย
ใช่ครับใช่ไม่ได้
คอยนี่คอยแอะไว้
เออถูกครับ
ไม่บอกจุดด้วยนะว่าตกตรงไหน โอ้ไม่บอก
เล่นครั้งเดียวจะได้ผ่านใจเย็นน้องนิ่งคอย
ไม่บอกจุดด้วยว่าตกตรงไหน
นั่นเมื่อชีพเขาตบเนี่ย
เอาเขาบอกลูกไหวไหวยังมันมันจง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ยังไม่พูดเลย เอาแล้วเอาแล้ว อาจารย์มาฟิวเราตัวนี้
เอาเขาบอกลูกว่าไอ้หวานมาสิมาจ่องสิเป็น
เออกับบ้านอยู่อ่ะ
ครับผม
นี่
ไอ้แม่เฮ้ยหลายๆคน
เร็วด้วยเจ้าหน้าคุณลืม
บอบอบเอาสิไหม พี่ก็จะเป็นเหนืองลงตัวกะหรี่ก่อนกันนะ
เอาว่าเก็บ
บอกกันเหนืองลงเฉยๆไปแบบ
ค่อยๆแบบ
ลงเลยนะเฮ้ยแล้วก็เดินออก
เอาแต่ว่าเขาเขาขาหับลงเออไป
อ๋อเออนับนับ
เราแข่งแข่งโพด
อ๋อเออใช่ใช่
แล้วแข่งแข่งปุ่มเราละลุ่มไปลำเรา ลุ่มสบายแล้ว
น้องไปทำกันเลยเนาะ
อ๋อเอาไว้ต่ำๆนะ นี่คือเราอยู่
รอบแรกตาจ้องกล้องก่อน
เฮ้ยอุ้มมึงอุ้มนะ
แล้วก็มันไปน้ำกัน
เอาลูกเรื่องเรื่อง
เอาแบบปุ่มขึ้นนะมันก็เลยเต้าเฮนะ
มาหมดนี้แล้วก็อาจารย์เนาะอาจารย์เนาะ
จ้างเอา
มาหมดนี้
ไม่ไปไหน
หันไปหันไปฟังกับฟังก่อน
ว้าเพิ่มไม่ดีเลยวะ
ยังยังงัว เอาเร็ว
สามสองหนึ่งไปค่ะ
คนเฮานะมันได้เกิดผู้โศกผู้เศร้านะ แต่เฮานะเกิดมาเพื่อเกิดเลเวล กูว่าคุณนักร้อยเสานะ
แล้วก็ไป
แม่คอยยังตีน
ก็ตะคิวรู้บ่ขึ้นดอกเนาะ แต่คิวขึ้นสิ
เต้นหลุดเต้นหลุดด้วยใครอีกเต้นหลุด
มาเบื้องข้างหลังเนอะ
จำได้ไหม
จำบ่ได้อ่า
เต้นอยู่ รถมือหนึ่งซื้ออยู่ใส่ก็ได้ดอก
รถมือหนึ่งซื้ออยู่ไซก็ได้ดอกน้อง แต่ถ้ารถมือสองนี่ต้องซื้ออยู่เต็นท์มังกรเท่านั้น
นี่
นั่น
แล้วก็เสือโชว์เสือนะ
นี่นี่โชว์นักกีฬา
ว้าวขาดพวด รุนแรงโพด
ไปอ๋อบอส
เออจะมาเล่นน้ำเสือเอาก็ได้จ้ะ
นี่ทำอะไรเรื่องเขา
จะมาตะคิวขึ้น
กระสู้เสือทุกคนเลย
จับ
ลืมเลยจับสู้เสือทุกคนเลย
ทั้งเทิงนะถอดเสื้อแล้วก็หมุนเลยเด้อ
สู้เสือนะพี่สู้เสือยังสู้เสือ จอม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 เข้ามาจอมเข้ามา
เดี๋ยวมาเข้ามาหน่อย
รถมือหนึ่งซื้ออยู่ไซก็ได้ดอกน้อง
พี่มี่พี่มี่เข้ามาโอเค ไปสามสองหนึ่งไปค่ะ
รถมือหนึ่งอะซื้ออยู่ไสก็ได้ดอกน้อง แต่ถ้ารถมือสองนะต้องซื้ออยู่เต็นท์มังกรเท่านั้น
คนป่าคนป่า ป่าเชือกปูจะให้อีกละ
นี่ก็
อีหยัง
คนแผนเต็มตะกร้า จ่าเงาะคนเดียวบ่ได้
เอา
เป็นตะกร้าแต่สุจางคนเดียวบ่ได้
พี่นี่คือเงียบไม่หรือมันจะงอย
มาครับหน้าเลยครับ
จะงออไปเลยครับจะงออไปเลย
มีคนแผนเต็มตะกร้าแต่สู่จ่าเงาะคนเดียวบ่ได้
ตัวท็อปเข้าหน้าเลยครับเข้าหน้าเลยตัวท็อปเข้าหน้าเลยครับ
เออมามา
รถไปข้างหน้ามึงนะ
มองนะ
ตัวท็อป
ตัวตึงตัวตึง ตัวโตนอย่าอย่าเพิ่งวันศูนย์อย่าเพิ่ง
พร้อมยัง
อย่าอย่าเพิ่งวันศูนย์นี่ก็
มีคนแผนเต็มตะกร้า
เว้ายังก็ได้ครับเว้าไปเลย
สาม
อย่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
มีคนแผนเต็มตะกร้า แต่สู่จ่าเงาะคนเดียวบ่ได้
ไปนะคะสามสองหนึ่งค่ะไปค่ะ
มีคุณแผนเป็นตะกร้า แต่สู่จ่าเงาะบ่ได้ บ่เอา บ่มา แบกเลยโอ้ยอะไรอะไรอะไร หาบ่ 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 โคตรเสีย